สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเข้ามาอยู่ในครัวนะคะสตาร์จะมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็จะมาทำปอเปี๊ยะสดนะคะ หรือว่า Vietnamese spring roll นั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแล้วก็ใช้เส้นที่เป็นศูนย์แคลอรี่นะคะ ก็คือเส้นที่ไม่มีแคลอรี่นั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานคีโตนะคะ ตอนนี้ก็จัดเตรียมผลไม้ไปด้วยนะคะ วันนี้สตาร์ก็จะอยู่ในครัวซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสตาร์จะทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะปอกแครอทแล้วก็เตรียมเอาแครอทตัวนี้นะคะ ไปทำปอเปี๊ยะสดนะคะ หรือว่า Vietnamese spring roll นะคะ หน้าตาของเขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะทำเสร็จแล้วสตาร์ก็จะใช้ปูอัดแล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็มีผักสลัดนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มปอเปี๊ยะสดนั่นเองนะคะ วิธีการเตรียมก็ง่ายๆเลยนะคะ ผักสลัดนะคะ ผักกาดแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็มีต้นหอมนี้ก็จะหั่นไว้ใส่ ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ก็มีปูอัดแล้วก็มีกุ้งนะคะ เส้นที่สตาร์ว่าก็จะเป็น Slim Noodle Ready to Walk อันนี้ก็คือผัดได้แล้วก็เอามาทำก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ วันนี้ก็จะใช้ผักกะหล่ำนะคะ แล้วก็ใช้เส้นแบบนี้นะคะ ในการทำก๋วยเตี๋ยว แล้วสตาร์ก็ตุ๋นน่องไก่ไว้นะคะ กับเครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ เป็น Chinese Five Spice นะคะ แล้วก็ใช้ซีอิ๊วดำแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ปรุงรสดีนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มีรสชาติที่กลมกล่อมนั่นเองค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีเส้นแล้วก็มีผักนะคะ วิถีชีวิตในอังกฤษนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว เราก็ต้องหาอะไรทานให้ร่างกายมันอบอุ่นนะคะ โดยเฉพาะน้ำซุปนะคะ ก็จะทานมากขึ้นในช่วงหน้าหนาว และนี่นะคะ หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ กับเส้นที่เป็นศูนย์แคลอรี่นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ คือจริงๆแล้ว พวกทานคีโตเราสามารถที่จะทานพวกเนื้อพวกผักอะไรอย่างนี้ได้พวกไขมันได้นะคะ เราจะไม่ค่อยทานแป้งนั่นเองนะคะ แป้งทานให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เราก็ลดความหวาน ลดความเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วเราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวชามนี้มาซึ่งมีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ทานคีโตนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครจะเติมพริกป่นก็ได้นะคะ อันนี้คนที่ทานคีโตก็สามารถที่จะทานได้นั่นเองค่ะ
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And
ส่วนเมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปอเปี๊ยะสดนะคะ หรือว่าปอเปี๊ยะเวียดนามนั่นเองนะคะ ก็จะมีแผ่นแป้งแบบนี้นะคะ rice paper นะคะ อันนี้ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็มาแช่น้ำนะคะ ให้เขาแบบว่านุ่มลงนะคะ เราก็เอามาห่อกับผักที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ แผ่นแป้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า rice paper นะคะสามารถหาซื้อได้จากร้านจีนหรือว่าร้านเวียดนาม ร้านไทย ซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้ก็มีขายนะคะ ชีวิตในต่างประเทศนะคะ หลายๆประเทศเขาก็จะมีของพวกนี้นำเข้ามานั่นเองนะคะ ก็สะดวกในการทำแล้วสะดวกในการทานด้วยนะคะ สตาร์ก็จะใช้ผักกาดแครอทนะคะ แล้วก็ใช้ปูอัดนะคะแล้วก็ใช้กุ้งนะคะ กุ้งก็ลวกสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาวางแบบนี้นะคะ ใครชอบผักสาระแหน่หรือว่าชอบผักชีนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ไปด้วยได้นะคะ ใครชอบผักแบบไหนก็สามารถที่จะใส่ไปได้ค่ะทำตามที่ตัวเองชอบเลย อันนี้สตาร์ทำในแบบที่สตาร์ชอบนะคะ ก็สามารถที่จะดัดแปลงส่วนไส้ด้านในได้นะคะ ว่าเราจะทำเป็นไก่หรือว่าใส่เส้นขนมจีนอะไรแบบนี้เข้าไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าสตาร์เลือกที่จะไม่ใช้เส้นนั่นเองนะคะวิธีการห่อนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ แผ่นพอแช่น้ำมันนุ่มแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ control ได้นะคะ มันก็จะมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะก็ห่อไปเรื่อยๆนะคะ จนไส้ของเรานะคะ จน filling ผักสลัดของเราหมดนะคะ ก็วันนี้น่าจะได้สักประมาณ สี่ชิ้นนะคะทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ตามที่ตัวเองชอบนะคะ แรกๆก็อาจจะยังไม่ชินนะคะ สตาร์ก็ไม่ได้เป็นคนที่ห่อสวยอะไรนะคะ ก็ทำอย่างที่เพราะว่าเราไม่ได้ทำขายเนาะ เราก็ทำแบบที่เราพอใจที่จะเป็นแบบนี้เนาะนี่ก็คือเมนูที่เรียกว่าลดความอ้วนได้อีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ แต่เมนูนี้ก็ถือว่ามีคาร์โบไฮเดรตจากแผ่นแป้งตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ค่ะ วิธีการห่อก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมาตัดเป็นสามชิ้นก็ได้ หรือว่าจะมาตัดเป็นสองชิ้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดค่ะ และนี่นะคะก็เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะสตาร์ก็ทำได้สี่ชิ้นนะคะวันนี้ แล้วก็หั่นเขาออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มวันนี้ก็จะเป็น Vietnamese rice paper sauce นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบความเค็มนะคะ ก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำจิ้มถั่วก็ได้นะคะ อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ชอบมากๆนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ สตาร์ก็ต้องตรวจโควิดอีกเช่นเคยนะคะ แต่รอบนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าจะตรวจแบบ พี ซี อาร์ นะคะ ซึ่งตรวจแล้วก็ต้องส่งไปรษณีย์เพื่อที่จะได้ผล ในการ อย่างแน่ชัดนะคะ ไม่ได้ตรวจเป็น ตรวจที่บ้านนะคะ แบบนี้ก็ต้อง register หรือว่าลงทะเบียนจากเว็บไซต์ของ government นะคะ สตาร์ตรวจเสร็จ สตาร์ก็จะเอาไปโพสต์ส่งไปรษณีย์นะคะ แล้วอีกสองวันเดี๋ยวมาดูผลกันนะคะ ว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ